ดู YouTube Netflix TikTok ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ iOS หรือว่า Android ก็สามารถใช้งานได้ เปลี่ยน Apple CarPlay แบบเสียบสายธรรมดาที่ไม่สามารถดูวิดีโอได้ ให้ดูวิดีโอบนรถยนต์ได้แค่ทุกคนมีตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้จะเป็นกล่องปลดล็อกของแบรนด์ XUDA นะครับ แค่เสียบสายก็สามารถใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการใช้งานทำยังไงนะครับผมไปดูกันเลย อันนี้ผมก็ติดตั้งไปแล้วนะครับ แค่เสียบสายก็ใช้งานได้เลย ตัวนี้จะเป็นจอเดิมของ Yaris Ativ ตัว Smart นะครับทุกคน ตัวนี้นะครับเราสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ดู YouTube Netflix TikTok ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ iOS หรือว่า Android ก็สามารถใช้งานได้ แค่แชร์ hotspot มือถือให้ตัวน้องก็ใช้งานได้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็แชร์ hotspot ให้ตัวน้องเรียบร้อย เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมนะครับ หรือว่าทีวีก็โหลดได้ เวลาดูวิดีโอนะครับ เราก็กดดูวิดีโอได้เลย ความเร็วนะครับขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับ นี่นะครับการ touch screen ใช้งานได้ลื่นๆเลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงกดที่รถยนต์ได้เลยนะครับผม โทรศัพท์มือถือของเราก็ปิดไปได้เลยนะครับ เราก็จะเปลี่ยนจอเดิมๆแบบนี้นะครับ ให้ดูวิดีโอบนรถยนต์ได้เลยนะครับ และใครที่สนใจตัวกล่องตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งพิกัดไว้ในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนะครับขอบคุณครับ